ตลาดโบ๊เบ๊ตอน เที่ยงคืนนะครับตอนนี้ ตอนนี้ข้างคลองนะครับตรงนี้เป็นข้างคลองนะข้างคลอง น้ำเยอะยังวะ นะครับ คน แม่ค้าเริ่มตั้งแผงนะครับแต่คนไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะ พรุ่งวันนี้วันหวยออกนะครับ ก่อนปีใหม่นะปีนี้เขาต้องเคลียร์ให้เสร็จ ดูตรงสะพานนะครับสะพานเนี่ย อืม คนก็ยังมาเดินอยู่นะครับใกล้จะปีใหม่แล้วคนไม่กลับบ้านก็น่าจะมีครับ นะครับ ฝั่งฝั่งนู้นก็ตั้งขายสองฝั่งเลยนะครับ น่าเที่ยวนะครับถ้าใครไม่มีที่เที่ยวมาเที่ยว ตลาดโบ๊เบ๊ตอนกลางคืนนะครับน่าเที่ยวนะครับเพราะว่ามีของหลากหลายนะครับ มีพวกเสื้อผ้า ที่ราคาไม่แพงนะครับ พวกที่ขายในออนไลน์ส่วนมากก็มารับที่โบเบ้นะครับ ถ้าซื้อจำนวนเยอะๆก็จะได้ราคาถูกนะครับ เป็นตลาดขายส่งแบบ มาเนิ่นนานตั้งแต่โบราณโบราณนะครับในฝั่งนี้นะครับ คนเริ่มเดินนะครับคนเริ่มเดินนะครับนะครับ ดูเป็นภาพรวมนะครับ คนเริ่มเดิน มอไซค์ก็มานะ ฝูงมหาชนนะครับตรงนี้ ขับรถก็จะช้าๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าขับเร็วไม่ได้นะครับ นี่ครับตลาดมืดต้องไปหาที่จอดรถนะครับ จอดรถก็เข้ามาในซอยนี้นะครับ ข้างทางรถเยอะมาก ตรงที่จอดรถพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ แล้วก็มาซื้อของนะครับ